รู้ไหมครับว่าทำไมโกดังโรงงานอุตสาหกรรมถึงต้องติดตั้งพัดลมเพื่อดูดระบายอากาศระบายความร้อน สาเหตุก็เพราะว่าความร้อนนั้นมีผลต่อการทำงานของคนงาน พนักงานไม่ว่าจะทำหน้าที่นับสต็อกผลิตสินค้า มีปัญหามากเลยครับ เกี่ยวกับความร้อนทำให้หงุดหงิดไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำโอทีอีกทั้งบางทีความร้อนทำให้สินค้าสำเร็จรูปที่เราจัดส่งให้กับลูกค้าเกิดความเสียหายด้วย จึงควรติดตั้งพัดลมระบายอากาศตัวนี้ครับเนี่ยฮะติดตั้งแล้วเราก็จะสดชื่นเหมือนยืนอยู่ริมคลอง มีลมเย็นๆพัดมา อันนี้ก็เป็นการดูดอากาศร้อนแล้วก็เติมอากาศเข้าด้วยยิ่งดีใหญ่ พัดลม 36 นิ้วเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับโกดังโรงงานขนาดเล็กครับขนาดกลาง เราติดตั้งหลาย ๆ ตัวเพื่อกระจาย ลมร้อนต่างๆ ที่อยู่รอบๆบริเวณอาคารโกดังโรงงานของเราให้มันออกไปนอกอาคารนะครับ ชนิดที่เห็นนี่เป็นมอเตอร์ IP55 เสียงเบานะครับ เสียงจะไม่ดังนะครับ มีให้เลือก 2 รุ่นเลยทั้งเป็นไฟ 380 แล้วก็ 220 นะครับ สามารถนำไปติดกับโกดังขนาดย่อมๆทั่วๆไปได้ อัตราค่าใช้จ่ายไฟฟ้าชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ1บาท50 สตางค์เวลาติดตั้งพัดลมที่มีมอเตอร์กระแสไฟฟ้าสลับนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเราควรที่จะใช้ตัว Overload Breaker Magnetic เพื่อเป็นการควบคุมเนี่ยฮะตัวนี้นะครับปุ่มสีดำนี่ก็คือเปิดปุ่มสีแดงนี่ก็ปิด แล้วก็มีปุ่มสีน้ำเงินเอาไว้รีเซ็ตเวลาไฟมันตกนะครับ เพื่อที่ช่วยป้องกันมอเตอร์ให้มีอายุการใช้งานยืนนานครับ เมื่อติดตั้งสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว พัดลมระบายอากาศที่ดีนั้น เสียงก็ควรจะต้องเบาด้วยนะครับ ไม่ได้เสียงดังจนไม่สามารถรบกวนการทำงานได้นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะติดตั้งก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ไปที่โปรไฟล์นะครับ มีเบอร์โทรอยู่โทรหาเลยจะได้คุยกัน บางทีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตอบไม่ทันต้องขออภัยนะครับ ลากันไปก่อนโทรหาเลยครับ เอกไอน้ำ